อาจารย์ทันมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามาดูดวงฟรีด้วยไพ่ยิปซีนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ มาดูดวงให้กับคนที่เกิดวันพุธนะคะ มาดูว่าการเงินการงานความรักและภาพรวมในช่วงนี้ของคุณเป็นอย่างไรนะคะ เริ่มเลยนะคะสำหรับเรื่องของการเงินนะคะ ในช่วงนี้ของคนที่เกิดวันพุธนะคะ เกณฑ์ชะตาของคุณนะคะ ขอให้ระมัดระวังแล้วก็รอบคอบเรื่องการใช้เงินนะคะ มีเรื่องหลายเรื่องนะคะ ที่เกี่ยวกับการเงินที่คุณต้องดูแลแล้วก็ต้องรอบคอบระมัดระวังนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ คิดอะไรนะคะ ขอให้คิดอย่างรอบคอบ แล้วก็ใช้เงินให้รอบคอบมากๆค่ะ คุณจะผ่านมันไปได้นะคะ ในเรื่องของการงานค่ะ ถือยังเป็นตัวช่วยที่ดีของคุณนะคะ คุณมีเกณฑ์เดินทางไกลหรือว่ามีเกณฑ์ที่จะการเดินทางของคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของการงานค่ะ คุณอาจจะมีการเดินทาง แต่การเดินทางนั้นสร้างความสุขและก็ความสำเร็จให้กับคุณนะคะ ถ้ามีเจ้านายบอกให้ไปต่างจังหวัดหรือมีการเดินทางไปได้เลยค่ะ ประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ ในเรื่องของความรักนะคะ ในช่วงนี้ค่ะ ในเรื่องของคนโสดนะคะ ก็ขอให้ดูๆกันไปนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะพบคนที่ดีคนที่ใช่นะคะ แต่สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะช่วยกันทำมาหากิน แล้วก็ประสาน ความรักความเข้าใจด้วยกันช่วยเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะคะ หนักนิดเบาหน่อยอภัยให้กันค่ะ เป็นครอบครัวที่อบอุ่น ทำอะไรก็ทำด้วยกันนะคะ ขอให้ซื่อสัตย์จริงจังและก็จริงใจกันค่ะ ในครอบครัวจะช่วยสนับสนุนให้ทุกๆอย่างผ่านไปได้นะคะ ในเรื่องของภาพรวมค่ะ ไม่ว่าสิ่งใดที่คุณกำลังคิดคุณกำลังทำนะคะ ทุกอย่างมีเงื่อนไข มีเงื่อนเวลาค่ะ ทุกอย่างสำเร็จค่ะ แต่ว่าใช้เวลานิดนึงนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้คุณมีสติ คุณมีสมาธิ แล้วคุณจะสามารถผ่านทุกอย่างไปได้ด้วยเวลาแห่งการรอคอยที่ดีค่ะ ประสบความสำเร็จค่ะ ช้าๆ ได้พาเล่มงามนะคะ ขอบคุณโพลิตินค่ะ ที่สนับสนุนคลิปดูดวงของเราในวันนี้นะคะ สารอาหาร ป้องกันมะเร็งนะคะ สารอาหารที่ช่วยดูดซึมเข้าในระดับเซลล์นะคะสำหรับท่านใดที่มีปัญหาเรื่องของ อยากติดต่อดูดวงส่วนตัวนะคะ เปลี่ยนเบอร์มือถือเบอร์มงคลนะคะ หรือมีพิธีกรรมบวงสรวงตั้งศาลใดๆนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ค่ะ ยินดีให้คำปรึกษานะคะ พบกันที่ความสุขและความสำเร็จค่ะ กับอาจารย์ทันมโนธรรม นักพัฒนาจิตเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตให้มีความสุขอย่างยั่งยืน และนักโหราศาสตร์มืออาชีพ สวัสดีค่ะ